สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Charisma สี่ห้าหก Channel เช่นเดิมนะคะและนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และเดือนนี้เรามีอีเวนต์ใหญ่นะคะ นั่นก็คือพระราหูกำลังจะย้ายนั่นเองค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็อยู่ไปอีกปีครึ่งเลยค่ะ พลังงานของพระราหูนะคะ มีทั้งด้านดีนะคะ แล้วก็ด้านไม่ดีเหมือนดาวดวงอื่นๆเลยค่ะ ด้านดีนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเงินโชคลาภนะคะเป็นอะไรที่ได้มาง่ายๆก้อนโตค่ะ มีความเฉลียวฉลาดแพรวๆนะคะ และมีเสน่ห์อย่างร้ายกาจค่ะ หาเงินเก่งหมุนเงินเป็นนะคะ ส่วนพลังงานทางด้านลบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอบายมุขนะคะ อะไรที่มันเทาๆแบบนี้นะคะ ความลับความลึกลับนะคะ บางทีเนี่ยฉลาดแกมโกงเกินไปนะคะ ออกไปแนวโกงซะด้วยซ้ำ ใช้เงินมือเติบนะคะ สายเปย์ค่ะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แบบนี้นะคะจริงๆแล้วชามีคลิปนะคะ เกี่ยวกับพลังงานของดาวต่างๆนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูได้เลยค่ะ ชาทำมาแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะ และสิ่งที่บอกทุกคนในทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าการอ่านพลังงานดาวประจำเดือนแบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ เจาะจงที่คนใดคนหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าชาเนี่ยไม่ทราบพื้นดวงของคุณนะ อะไรที่ฟังแล้วดีนะคะเอาไปทำตามค่ะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ แต่อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ ชาก็แค่ทำนายตามพลังงานดาวที่ขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้ขอทุกท่านไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ลัคนาราศีเมษค่ะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีอีเวนต์ใหญ่ค่ะ ก็คือ ราหูย้ายนั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระราหูนะคะ จะอยู่ประจำบ้านโชคลาภของลัคนาเมษค่ะ และจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความเสียหายนะคะ พอเราได้ยินคำว่าความเสียหายแล้วเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะตกใจกลัว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การย้ายของพระราหูในครั้งนี้นะคะ ให้ทั้งพลังงานดีนะคะ และเรื่องที่คุณต้องระวังค่ะ เพราะฉะนั้นชาขอเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ต้องระวังก่อนเลยละกันนะคะ อย่างแรกเลยนะ หากคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกอบายมุขหรือว่าอะไรที่เป็นสีเทาๆ เรื่องที่มันผิดศีลธรรม อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความลับซ่อนเร้นนะคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้คุณเกิดความเสียหายได้นะ เช่น อาจจะถูกเปิดโปงขึ้นมาได้ ก็คือไม่ใช่กับทุกท่านหรอก แต่ถ้าหากว่าคุณฟังอยู่แล้วรู้ตัวนะคะ ในช่วงเวลาที่ดาวย้ายนับไปอีกปีครึ่งเนี่ย แนะนำให้ทำทุกอย่างให้ถูกต้องค่ะ และถ้าคุณฟังอยู่ตอนนี้นะคะ อยากให้คุณเนี่ยไปเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็พยายามอยู่ห่างๆจากเรื่องพวกนี้เข้าไว้นะคะ ยิ่งไม่ยุ่งเกี่ยวข้องแวะเลยเนี่ยยิ่งดี และสำหรับท่านที่มั่นใจนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ยังต้องระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกง ถูกทำให้เสียใจหรือว่าเสียหายอยู่นะคะ ในช่วงที่ราหูอยู่ในตำแหน่งนี้ ไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดในการลงทุนนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อน จะต้องตรวจสอบให้รอบคอบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ชาเข้าใจนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยนะคะ ตั้งใจว่าแพลนไว้ว่าจะลงทุนทำธุรกิจในช่วงนี้นะคะ แต่ดันเป็นช่วงที่ราหูย้ายพอดี ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าต้องรอบคอบนะคะ รวมไปถึงเรื่องตัวบทกฎหมายการทำสัญญาต่างๆเนี่ยจะต้องมีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างถูกต้องนะคะ ทางที่ดีเนี่ยให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ และสิ่งที่จะทำให้ มันเบาบางลงได้นะคะ ก็คือการคิดดีทำดีของคุณนั่นแหละค่ะ พยายามรักษาศีลนะคะ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวก็ได้นะคะ แต่ถ้าสามารถทำได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยพอพูดถึงเรื่องการทำบุญเนี่ยนะคะ ชาไม่อยากจะชี้นำนะว่าคุณควรทำบุญอย่างไรวิธีใดนะคะ อยากให้เป็นตัวเลือกของคุณเองนะคะ เพราะว่าคำว่าบุญน่ะก็คือสิ่งที่ทำแล้วสบายใจ คุณทำอะไรแล้วสบายใจนะคะ ทำความดีแบบไหนแล้วสบายใจก็ทำแบบนั้นไปเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้เตรียมตัวตั้งรับกับสิ่งที่คาดไม่ถึงที่ที่อาจจะสร้างความเสียหายให้คุณด้วยค่ะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดนะคะ เพราะว่าเราต้องดูดาวดวงอื่นในพื้นดวงของคุณด้วยเนาะ แต่เมื่อพลังงานมาขึ้นแล้วนะคะ หน้าที่ของชาก็คือจะต้องเตือนทุกท่านค่ะ มาถึงอิทธิพลทางด้านดีกันบ้างนะคะ ราหูเนี่ยเป็นดาวประจำโชคลาภนะคะ และคำว่าความเสียหายยังหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศพยากรศาสตร์อีกด้วย เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่คุณจะลองหาช่องทางทำเงินจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นนำเข้าส่งออกนะคะ ขายของที่ โฟกัสไปที่ลูกค้าต่างชาติแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าการขายของออนไลน์ค่ะ ในเว็บต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวอย่าง หากคุณลองศึกษาดูอาจจะพบลู่ทางทำเงินก้อนจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ และสำหรับท่านที่ทำอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสได้รับข่าวดีได้รับเงินก้อน คุณสามารถโฟกัสการหาเงินจากต่างประเทศได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือแหล่งที่มาของเงินของชาวลัคนาเมษในช่วงนี้นะคะ ขอเพียงแต่ว่าให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องสุจริตนะคะ ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมายก็พอ และที่สำคัญต้องประกอบไปด้วยความรู้ความเข้าใจแล้วก็สติปัญญานะคะจะบอกงี้ค่ะว่าราหูย้ายครั้งนี้นะ ลัคนาเมษประกอบอาชีพสีเทาอ่ะไม่ค่อยรุ่ง อันเนี้ย บอกกันตามตรงเลยนะคะ แบบเพื่อนเตือนเพื่อนแบบนี้เลยฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ชาไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีอะไรเข้า เราเจอมฤตยูมาแล้วนะคะ เข้าตัว พอมฤตยูออกเราเจออะไรคะ ดาวพฤหัสค่ะ เจ้าบ้านความเสียหายเข้าบ้านตัวเองนะคะ โอ้โห หนักกว่านี้เราผ่านกันมาแล้วค่ะ ชาเชื่อว่าเกือบสิบปีที่ผ่านมาหรือประมาณสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ชาวเมษหลายท่านเนี่ยอ่วมนะคะ ตัวชาเองก็ลัคนาเมษเช่นกันค่ะ แต่ยังไงเราก็ผ่านมันมาได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งปีครึ่งนี้ค่ะ ถือว่า เล็กน้อยมากๆสำหรับลัคนาเมษนะคะ ทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะ หากคุณมีสติคุณก็จะเกิดปัญญา และเมื่อคุณมีปัญญาคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและผ่านมันไปได้ค่ะ อีกนิดนึงนะคะ หลายคนฟังมาแล้วอาจจะสงสัยนะคะ ว่าแล้วอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขอย่างเลี่ยงไม่ได้ล่ะ เช่น บาร์เทนเดอร์ หรือว่านักร้องในผับอย่างเงี้ยนะคะ ต้องขายแอลกอฮอล์ ต้องทำงานในสถานที่ที่เขาเรียกว่าอโคจรนะ คือมันเลี่ยงไม่ได้จะให้เปลี่ยนอาชีพมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ก็เอาเป็นว่าคุณสามารถทำอาชีพของคุณได้ค่ะ แต่ว่า เรื่องการดื่มอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอหอมปากหอมคอค่ะ พอให้ได้เป็นกระใสนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดหัวทิ่มหัวตำกันนะคะ อย่าให้ถึงเบอร์นั้นเลยค่ะ ส่วนเรื่องเสี่ยงโชคนะคะ ทุกท่าน ใครที่ชอบเสี่ยงโชค อย่างที่ชาได้บอกไปแล้วนะคะว่าโชคของคุณมาจากต่างแดน ต่อมาเป็นดาวอังคารค่ะ หมายเลขสาม เจ้าบ้านตัวตนแล้วก็โรคภัยนะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความรักเนื้อคู่ค่ะ ตั้งแต่วันที่สามตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเลยค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีพลังมากเป็นพิเศษแล้วก็บ้าพลังด้วย อยู่นิ่งไม่ได้ต้องหาอะไรทำนะคะ แล้วก็ เบื่อง่าย มีความขยันและใจร้อนค่ะ หัวร้อนง่าย อันนี้ต้องระวังนะคะ เราเตือนกันทุกเดือนเลยนะคะ เรื่องหัวร้อน เรื่องอารมณ์ร้อนนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆเช่นกัน จะมีคนมาสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือว่า แอล จี บี ที คิว นะคะ ก็คือไม่ได้แบ่งแยก หรืออาจจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาก็ได้นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าคนมีตำหนินั่นแหละค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าสามีภรรยาช่วงนี้รักกันดีสวีทค่ะ คนรักเนี่ยเห็นด้วยไปกับคุณซะทุกอย่างเลยนะคะ เอออห่อหมกไปกันหมดเลยนะ แต่ดาวอังคารนะคะ ก็ดันเป็นเจ้าบ้านโรคภัยหรือว่ามรณะของเมษด้วย เพราะฉะนั้นบางคู่อาจจะไม่สมหวังค่ะ ใครที่คุยคุยกันอยู่ดูดูกันอยู่นะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิดตัวหรือว่าออกตัวแรงนะคะ รอให้ดาวย้ายก่อนนะคะ ก็คือเลือกเลือกไปก่อน ส่วนคนที่คบกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ มีครอบครัวด้วยกันแล้วนะคะ ช่วงนี้เรื่องอารมณ์สำคัญมากๆค่ะ พยายามใจเย็นให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะคะ อีกเรื่องคือสุขภาพค่ะ จะป่วยง่ายป่วยบ่อยหน่อยนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ยังไงก็ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ อย่าหักโหมนะ ลำดับต่อมาค่ะ คือดาวพุธนะคะ หมายเลขสี่เจ้าบ้านสังคมและอุปสรรคค่ะ โคจรเข้าสู่ตำแหน่งความรักนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ คนโสดที่อยากมีแฟนนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวช่วงนี้นะคะ ออกไปเจอสังคมออกงานให้มากหน่อยค่ะ ใครชวนไปไหนก็ไปซะนะคะ อย่าอยู่แต่บ้าน เพราะเป็นช่วงที่คุณเสน่ห์แรงจะมีคนเข้ามา ออกไปเจอเพื่อนบ้างค่ะ อย่ามัวแต่ทำงานนะ ชีวิตคนเราอ่ะต้องอยู่ในความสมดุลและพอดีค่ะ จริงจังบ้าง สนุกบ้าง เมื่อมีคนเข้ามาแล้วก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนดีค่ะ ชาบอกว่าจะมีคนเข้ามานะคะ แต่ชาไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นคนดีหรือเปล่า อันนี้ชาไม่รู้จริงๆค่ะ บอกไม่ได้ แต่ว่าพลังงานดาวเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะดึงดูดคนที่ไม่ดีเข้ามาด้วยค่ะ เช่นคนเจ้าชู้มีเจ้าของแล้ว หรือว่ามิจฉาชีพนะคะ ที่เราเห็นกันตามในข่าว เพราะฉะนั้นก็ ระวังด้วยนะ คนที่ไม่โสดค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ขัดแย้งกับคนรักได้นะคะ อาจจะมีการโต้เถียงกัน หรือถ้ามากหน่อยนะ ก็อาจจะมีเรื่องมือที่สาม ไม่ก็แฟนของคุณเนี่ยไปทำเรื่องก่อเรื่องอะไรมาสักอย่างนะคะ ทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อนไปด้วย และตัวคุณเองก็ใจร้อนค่ะ อารมณ์ร้อนง่ายนะคะ ตรงนี้ต้องระวังเลยนะ ความนิ่งอาจจะทำให้คุณชนะนะคะ และอะไรที่สามารถยอมยอมหยวนหยวนได้นะ ก็ปล่อยไปเถอะ แต่ว่านะคะ ยังไงเนี่ยชาก็ยังยืนยันค่ะ ให้คุณรักตัวเองเป็นอันดับหนึ่งนะคะ คนเราเมื่อรักตัวเองมากพอจะรู้เองว่าใครควรอยู่หรือไปจากชีวิตเราค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนเราเนี่ยรักกันจริงไหม เขาดูกันตอนมีปัญหาเนี่ยแหละค่ะ ตอนมีความสุขอะไรมันก็ดีไปหมดนะคะ แต่พอมีปัญหานะคะ หรือว่าลำบากคนเราก็จะแสดงธาตุแท้ออกมาค่ะ จริงไหม ต่อมาค่ะ เป็นดาวอาทิตย์นะคะ หมายเลขหนึ่งเจ้าบ้านบริวารค่ะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความรักอีกแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเลยค่ะ คนโสดนะ ช่วงนี้พลังงานความรักค่อนข้างดีค่อนข้างเด่นนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาด้วยค่ะ โอ้โห เมื่อกี้ชาบอกว่าอะไรนะคะ จะมีคนมีตำหนิเข้ามาพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เพศตรงข้าม แล้วก็อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนละคนกันหรือว่าอยู่ในคนเดียวกันก็เป็นไปได้เช่นกันนะ อันนี้ก็ต้องไปดูกันเอง ส่วนจะตรงกับมาตรฐานของคุณไหมนะคะ อันนี้คุณตัดสินใจเองเลยแล้วกัน ชาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีเกณฑ์ในการเลือกคู่เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็คือมีสเปคในใจอยู่แล้วนั่นแหละ คนไม่โสดนะช่วงนี้คนรักของคุณจะทำตัวเหมือนเด็กเลยนะคะ จะมีความเอาแต่ใจดื้อ หรือไม่ก็ออดอ้อนเป็นพิเศษ และพลังงานของดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ยังจะทำให้เขาอะใจร้อนอีกด้วย ก็คือจะมีความวางมาดนะคะ บ้าอำนาจนะคะ พยายามที่จะทำตัวเหนือกว่าคุณ คือถ้าไม่มากเกินไปนะคะ อย่างที่บอกว่าให้ปล่อยไป หรือไม่ก็มองให้มันเป็นความน่ารักไปก็ได้นะคะ น่ารักน่าตีน่าหมั่นไส้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าถึงขั้นต้องโต้เถียงกันขัดแย้งกันนะคะ คุณอาจจะต้องพยายามใจเย็นให้มากกว่าปกติค่ะ เพราะตัวคุณเองนะคะ ก็หัวร้อนง่ายเป็นทุนเดิมอยู่ละนะคะ และถ้าร้อนมาเจอร้อนนะคะ เละค่ะ จบไม่สวยแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ค่ะ สรุปเลยนะคะ นอกจากเรื่องพลังงานของพระราหูที่ชาได้เตือนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอบายมุขว่า พยายามอย่าไปข้องเกี่ยวนะคะ ไม่ยุ่งเลยเนี่ยจะดีมากๆนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าคุณทำบุญถือศีลได้จะดีมากๆ ก็มีเรื่องความรักเนี่ยแหละค่ะที่เด่นในเดือนนี้ ก็เป็นได้ทั้งดีและไม่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนการโคจรหรือว่าดวงกำเนิดของเราไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติได้ค่ะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ เราเจอกันทุกคนแหละ แต่ต่างกันที่ความคิดและสติปัญญานี่แหละค่ะ ที่ทำให้ทุกคนเลือกวิธีแก้ปัญหาต่างกันไป และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนตุลาคมนะคะ พลังงานของพระราหูเนี่ยนะคะ จะอยู่กับเราไปปีครึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะ จะเป็นทั้งด้านดีหรือว่าด้านร้ายเนี่ยนะคะ นอกจากพื้นดวงแล้วก็พลังงานดาวค่ะ อยู่ที่การกระทำของตัวคุณด้วยนะคะ ชาบอกเลยนะคะว่าคนเราค่ะ ถ้าศีลครบนะคะ แล้วมีความกตัญญูรู้คุณค่ะ พลังงานร้ายๆหรือว่าลบๆนะคะ จะทุเลาเบาบางลงได้ค่ะ และใครนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเลยนะคะ พลังงานดาวเนี่ยไม่ใช่เลย เป็นไปได้ค่ะว่าลัคนาของคุณเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ ลัคนากับราศีต่างกันนะคะ ราศีก็คือวันเดือนปีเกิดค่ะ แต่ว่าลัคนาเนี่ยคือเวลาเกิดของคุณ ถ้าคุณฟังแล้วเนี่ยยังไม่ตรงนะคะ คุณสามารถไปหาลัคนาของตัวเองได้ค่ะ และชาก็มีโปรแกรมตรวจลัคนาฟรีมาให้คุณค่ะ คุณสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆได้ดังนี้เลยค่ะ แอดซินแส อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดนะคะ แอด Z I N Z A E แบบนี้นะคะ สอง ใส่รายละเอียดของคุณลงไปค่ะ ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ และสิ่งที่จะทำให้คำทำนายเนี่ยแม่นยำเข้าไปอีกก็คือเวลาเกิดของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทราบเวลาเกิดนะคะ ใส่เข้าไปด้วยค่ะ สาม ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรี สามสิบ วัน ใส่โค้ดเชิญเข้าไปด้วยค่ะ นั่นก็คือ N A N A T นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลืมใส่โค้ดเชิญนะคะ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรีเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ กดผูกดวงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถตรวจดวงชะตาของตนเองในเรื่องต่างๆได้แล้วค่ะ แถมเมื่อเวลามีดาวย้ายตำแหน่งนะคะ โปรแกรมเนี่ยก็จะแจ้งเตือนและมีคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเลยค่ะ เหมือนมีซินแสมาอยู่ข้างๆกายตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าโปรแกรมเนี้ยมีประโยชน์กับคุณแล้วคุณใช้งานแล้วคุณรู้สึกว่าชอบเนี่ยนะคะ คุณสามารถเติมเงินเพื่อใช้งานต่อได้นะคะ เมื่อครบ สามสิบ วันแล้ว จะมีแพ็กเกจและโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ต่อก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณสามารถลบโปรแกรมนี้ทิ้งได้เลยค่ะ หรือจะปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้นะคะ จะไม่มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มใดๆ และไม่มีการขอข้อมูลที่เกี่ยวกับการเงินของคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้สามารถสบายใจได้เลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปใช้งานดูค่ะ เพราะว่าความแม่นยำเนี่ยไม่แพ้หมอดูแม่นๆเลยนะคะ พูดไปจะหาว่าชาโม้ ลองไปพิสูจน์กันเองก็แล้วกันค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกชาด้วยนะคะ และชาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังของชานะคะ สุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทอง มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามา และอย่าลืมคิดดีทำดีเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ